เอาสักหน่อยไหม นี่ไงเรื่องเขาเรียกร้องให้ปฏิรูปกระบวนการ เขาต้องหารือกัน
ก็เดี๋ยวก็ทำกันนะ แล้วมีอะไร มีทำ
จากเรื่องบอสเนี่ยค่ะจากคดีบอส
ก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเรื่องอัยการ
อืม ค่ะ
กับเรื่องอัยการกับเรื่องตำรวจเขาต้องออกมาชี้แจงนะ
คือรัฐบาลอาจจะต้องทำอะไรมากกว่านี้เพราะว่ากระทบไงคือตอนนี้คนเอาเรื่องนี้มาโยงกับรัฐบาลนะ
โอ้โหรัฐบาลไม่
ไม่ได้เกี่ยว
ผมเองก็ไม่ได้รู้จักกับเป็นส่วนตัวเลย
ใช่
นะไม่รู้จักเลย
คือไปโยงไป
ท่านลองเป็นห่วงที่กลุ่มนักศึกษาอาจจะเอาไป
เพื่อเรียกความเชื่อมั่น
ใช่ลืมใส่แมส
ไปโยงไปปลุกระดมไปนั่นเรื่องนี้ไหมคะ
ไม่ครับไม่ไม่ครับ
เพื่อเรียกความเชื่อมั่นรัฐบาลจะดำเนินการอะไรเรื่องนี้เพิ่มเติมไหมคะเพื่อความกระจ่างทางสังคมอะค่ะ
ท่านนายกก็ให้ตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว
อืม
นะทุกอย่างก็ ทำไปตามขั้นตอนนะก็เดี๋ยว รอตำรวจกับอัยการก็ออกมาชี้แจง
อืม
เรื่องกมธ.ก็เป็นเรื่องของกมธ.เขาจะออกมาชี้แจงนะ
อืม
นะ
มีกรรมาธิการที่ถูกอ้างถึงอะค่ะท่านว่าอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนทำให้คดีนี้ค่ะเขาหลุดคดีอะค่ะ
โอ้ มันไม่มีอำนาจนะ
มีการอ้างไปถึงชื่อของน้องชายท่านด้วยอะค่ะ
ก็ โอ้ตระกูลผมไม่รู้จักกับตระกูลเขาแล้วก็เป็นการส่วนตัวก็ไม่รู้จักกันแล้วเขาไม่เคยมาขอความช่วยเหลืออะไรผมเลย นะครับ
ส่วนเงินบริจาคโควิดสามร้อยล้านก็เป็นเรื่องของปกติทั่วไปเหมือนเจ้าสัวคนอื่นใช่ไหมคะ
โอ้ เออใช่นะ ก็ไม่มีอะไร
ค่ะ
ก็ว่าไปตามขั้นตอน
ค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ